คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันที่เลขวิ่งนะครับ ก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะครับในคลิปนี้ วิ่งบนนะครับให้มาสองเลขกับวิ่งล่างให้มาสองเลข วิ่งบนจะเป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดไปนะครับสำหรับวิ่งบน ส่วนวิ่งล่างนั้นเป็นสูตรเก่านะครับงวดก่อนเข้ามานะครับ วิ่งล่างที่ให้ไว้ก็จะเข้าเลขสองนะครับงวดก่อนสูตรแรกนะครับวิ่งบนนะครับสองเลขด้วยกัน สูตรนี้นะครับเข้ามาแล้วสิบงวดนะครับจากสถิติย้อนหลังสูตรที่เราใช้ก็คือหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกสองบวกหนึ่งใช้สามหลักนะครับบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกสองตัวก็จะได้สองเลขเป็นเลขวิ่งมาดูตัวอย่างกันนะครับ สูตรที่เราหานะครับ จะหาของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับจากสูตรเมื่อกี้ ใช้วันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นตัวตั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งเลขท้ายสองตัวสามแปดหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างหนึ่งบวกสามบวกแปด หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสอง ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขสอง นำเลขสองไปบวกกับเลขคงที่มีสองเลขนะครับเลขคงที่ สอง บวกสองคงที่ได้สี่ เลขวิ่งนะครับตัวแรกก็จะเป็นเลขสี่นะครับ แล้วก็นำเลขสี่นะครับไปบวกกับเลขคงที่อีกหนึ่งตัว ก็คือบวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นห้านะครับสี่บวกหนึ่ง วันนี้เลขวิ่งก็จะมีสองตัวด้วยกันนะครับสี่กับห้า ไปดูผลกันนะครับหนึ่งธันวาคมรางวัลที่หนึ่งออก หกหกเก้าแปดสี่สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สูตรนี้นะครับเป็นวิ่งบนนะครับ ทั้งสองเลขสามารถเข้าได้ทั้งสามหลักนะครับ สามหลักมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีหลักร้อยสิบบนแล้วก็หน่วยบน ในงวดนี้เข้าเลขสี่นะครับมาหลักสิบบน ถูกนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หาวันที่สิบหกธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้าแปดสี่สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สามบวกหกบวกหนึ่งใช้สามหลักบวกกันนะครับ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยนำศูนย์บวกกับเลขคงที่ ศูนย์ บวกสองคงที่ได้สอง ตัวแรกเขาจะเป็นเลขสองนะครับ สอง บวกหนึ่งคงที่ได้สาม ก็จะเป็นเลขสองกับเลขสามนะครับให้ไว้ของวันที่ สิบหกธันวาคม ผลที่สิบหกธันวานะครับ รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง เข้าเลขสามนะครับเลขสามมาหลักหน่วยบน นะครับ งวดต่อไปนะครับสองมกราคมนะครับ ใช้วันที่สิบหกธันวาคมเป็นตัวตั้งรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง สามบวกสองบวกหนึ่ง ได้หกนะครับ สามบวกสอง ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นำหกบวกกับเลขคงที่ หกบวกสองคงที่ได้แปด ตัวแรกของเป็นเลขแปดนะครับ แปดนำมาบวกกับเลขคงที่อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า สองมกรานะครับได้เลขแปดกับเลขเก้าไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่ง ในวันที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง เข้าเลขเก้านะครับเลขเก้าเข้ามาเป็นหลักหน่วยบน ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เราใช้วันที่สองมกราคมเป็นตัวตั้งย้อนหลังไป หนึ่งงวดด้วยกันนะครับรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง เก้า บวกห้า บวกหนึ่ง เก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ใช้เฉพาะเลขห้านะครับที่เป็นหลักหน่วย นำห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้า บวกสองคงที่ได้เจ็ด ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดนะครับ เจ็ด บวกหนึ่งคงที่ได้แปด ตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับสำหรับงวดนี้ สิบเจ็ดมกราคมนะครับที่ผ่านมา ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งออก แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม เข้าเลขเจ็ดนะครับมาสองหลักด้วยกันนะครับเลขเจ็ด เข้าหลักร้อย กับ สิบบน เลขเจ็ดเยอะเลยนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมา ตรงนี้ก็เป็นสถิตินะครับของสูตรนี้นะครับในแต่ละงวดนะครับ งวดไหนที่ไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ เข้าหนึ่งหลักบ้างสองหลักบ้างนะครับสามหลักก็มีนะครับอย่างงวดนี้นะครับไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ มีเลขสองกับเลขหนึ่ง เลขสองมาสองหลักนะครับหลักร้อยกับสิบผลแล้วก็เลขหนึ่งเข้าหน่วยบน งวดล่าสุดก็มาสองหลักนะครับมีเบิ้ลมีหาม เข้าเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับหาของจริงแล้วนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ หางวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม เก้า บวกสอง บวกสาม หลักไหนกันบ้างนะครับ หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่นะครับนำสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่ บวกสองคงที่ได้หก ตัวแรกก็จะเป็นเลขหกนะครับ หก บวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ตัวที่สองก็เป็นเลขเจ็ดงวดนี้ก็ได้เลขหกกับเลขเจ็ด ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ บวกสองกับบวกหนึ่งนะครับเลขคงที่ได้หกกับเจ็ดนะครับ สรุปนะครับวิ่งบนสองเลข งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ หมวดก่อนหลุดไปนะสำหรับวิ่งบนอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้สูตรใหม่ มาต่อกันที่วิ่งล่าง วิ่งล่างนะครับเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็มีสองเลขเหมือนกันนะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดด้วยกันนะครับ สูตรก็คือสิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกห้ากับบวกสาม ใช้สี่หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกสองตัวก็ได้เป็นสองเลข วิ่งล่างนะครับ ตัวอย่างเดียวนะครับสูตรที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ สิบหกโอ้ครับสิบเจ็ดนะไม่ใช่ ยังติดวันที่สิบหกอยู่นะครับ สิบเจ็ดมกรานะครับ ใช้วันที่สองมกราคมเป็นตัวตั้งวันที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกห้า หลักไหนกันบ้างนะครับตามลูกศรเลยนะครับ ใช้สี่หลักบวกกันนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกห้า เก้าบวกห้าเป็น สิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่ นำสี่บวกเลขคงที่ สี่ บวกห้าคงที่ได้เก้า ตัวแรกก็จะเป็นเลขเก้านะครับ แล้วก็นำเลขเก้านะครับไปบวกกับเลขคงที่อีกหนึ่งตัว ก็คือเลขสามนะครับเก้าบวกสามเป็นสิบสองใช้เฉพาะเลขสองนี่เป็นหลัก ก็ได้เลขเก้ากับเลขสองนะครับ ไปดูผลกันนะครับสิบเจ็ดมกราคมรางวัลที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม สูตรนี้คือวิ่งล่างนะครับ ก็มาดูเลขท้ายสองตัวนะครับออกเลขสองกับเลขสาม ที่เข้ามาก็เป็นเลขสองนะครับเข้าหลักสิบล่าง แบบนี้นะครับ สูตรนี้เดี๋ยวเราก็ใช้ต่อนะครับหาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ มาดูสถิติกันนะครับ ทั้งหมดก็สิบเอ็ดงวดที่เข้ามา งวดนี้มาเบิ้ลนะครับก็เข้าทั้งสองหลัก เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งงวดนะครับงวดที่สิบเอ็ด เข้าเลขสองนะครับ หลักสิบล่าง หาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม เจ็ดบวกเจ็ดนะครับสิบบน บวกเก้าหน่วยบน บวกสอง สิบล่าง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าใช้เฉพาะเลขห้านะครับที่เป็นหลักหน่วย นำห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้า บวกห้าคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ตัวแรกก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับ นำศูนย์ไปบวกกับอีกหนึ่งเลขนะครับ ก็คือเลขสามนะครับศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม หมวดนี้ก็จะเป็นเลขศูนย์กับเลขสามนะครับ สรุปนะครับวิ่งล่างสองเลข ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขศูนย์กับเลขสาม ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรเลขเด่นนะครับวิ่งบนกับวิ่งล่างนะครับ ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับใครชอบสูตรจากการคำนวณอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ